สาวร้องเพลงรอใครอ่ะ ร้องเพลงอยู่ใน ไอ จี เหรอ ดูไงได้บ้างแป๊บนึงนะ ขอดูแป๊บนึงนะคะ อืม เอ๊ะผมจะบอกยังไงดีนะ อืม ไหนว่าหาก่อน อ๋อไม่ใช่คนละเครื่อง เฮ้ย มันอยู่เครื่องโน้น จะบอกว่า กามินเนี่ยเขารับ add Facebook ผมแล้วนะ วันเนี้ย วันนี้เขารับ Facebook ผมแล้วนะเขารับ add Facebook ผมแล้วนะ กามินอ่ะ ผมเป็นเพื่อนกับเขาใน Facebook แล้วด้วยนะ เดี๋ยวผมจะแชร์ให้ แม่งเอ้ย บินคู่เลย โอ้โห ไม่น่าเลย ไอ้แน็กเอ้ยร้องไห้ แค่พูดชื่อเองโอ้ยคุยไม่รู้เรื่องนะครับ ผมวันนี้จะลองเป็นเหมือนวันแรกนะที่เราเข้าไปคุยกัน อ้าวทำไมไม่เห็นกามินอ่ะ
Hi, Charlie.
ไว้ว่า ไว้ไว้ฉันไม่เห็นคุณอ่ะ กดยังไงเพื่อนๆไอ้ฉันเห็นคุณไม่ได้อ่ะ
ฉันเห็นคุณแม่ละว่าไม่ไม่เข้าใจ
I can see you now.
Yeah, okay. Yeah, can. Oh, oh,
Cannot, cannot,
oh,
cannot.
oh, oh.
อ้าวทำไมมันถึงเห็นผมคนเดียวอยากเห็นเขาด้วยอ่ะ
You can see me.
Yes, yes. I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  อืม you you see me ได้ไหมตอนนี้
Same me?
ไม่ไม่ now now กามินเห็นไหมกามินกามิน see what.